สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆทุกๆคน วันนี้ครูติ๊กมาสอนในหน่วยบ้านแสนสุขนะคะ ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เด็กๆมีบ้านกันแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะว่า บริเวณรอบบ้านของเด็กๆมีอะไรบ้างคะ เคยสังเกตไหมคะ เดี๋ยวครูติ๊กจะเฉลยนะคะ มีรั้ว มีต้นไม้ มีดอกไม้ใช่ไหมคะ เด็กๆลองเดินดูบริเวณรอบบ้านของตัวเองนะคะ และครูติ๊กจะมีส่วนประกอบของบ้านมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ ส่วนประกอบของบ้านมีอะไรบ้างคะ มีหลังคาใช่ไหมคะ มีหน้าต่าง มีอะไรอีกลูก มีประตู ใช่ไหมคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูติ๊กขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ต่อไปไปพบกับกิจกรรมสร้างสรรค์กับครูจิค่ะ สวัสดีค่ะ